สวัสดีครับ OnBoard กลับมาอีกครั้งก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยนะครับที่ห่างหายไปค่อนข้างนานนะครับ เนื่องจาก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมางานค่อนข้างชุกนะครับ แล้วก็มีภารกิจที่ต้องไปปฏิบัติงานต่างจังหวัดนะครับ รวมถึงไม่สบายด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หายขาด 100% ถ้าฟังจากเสียงก็น่าจะพอเดาได้ แต่เนื่องจากที่ทิ้งช่วงไม่นานนะครับ รวมถึง ผมเองก็เพิ่งได้รับเกมใหม่นะครับ จาก Kickstarter ส่งตรงมาจากอเมริกาเลยนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้ อัดเทป Let's Look Episode 3 นะครับ Guardian's Chronicle ชื่อเกมนะครับ Guardian's Chronicle เดี๋ยวเราจะมา Unboxing ให้ดูนะครับ เพื่อนๆที่ชอบธีม Super Hero แล้วก็ชอบเกมแนวสไตล์Dungeon Crawl นะครับน่าจะชอบเกมนี้นะครับเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าครับว่า Guardian's Chronicle เนี่ยในกล่องมีอะไรบ้าง ดูจากหน้ากล่องนะครับ มี Starring the Liberty Patrol น่าจะเป็นชื่อทีมของซูเปอร์ฮีโร่เขานะครับ ตัวกล่องเขียนว่า Episode 1 ก็คือน่าจะหมายถึงว่ากล่องที่ 1 นั่นเอง ครับภายนอกมีชื่อตอนด้วยนะครับ Dr. Scarab Threatens All นะครับ ด้านข้างก็แนว Artwork จะออกเป็นแนว Comic Books นะครับ หรือว่าแนวการ์ตูนทางฝั่งUSA นั่นเองทางฝั่งอเมริกานะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู ภายหลังด้านหลังกล่องนิดนึง นะครับ โอเค ชมด้านในกันดีกว่าครับว่าในกล่อง Guardian's Chronicle มีอะไรกันบ้าง โอเคครับ เปิดกล่องออกมาแน่นอนครับ อย่างแรกที่เราต้องพบเลยก็ rulebook นั่นเองนะครับ ตัว rulebook ไม่หนามากนะครับทำสีสีนะครับ กระดาษเคลือบมัน ค่อนข้างดีทีเดียว ครับก็ เป็น rulebook นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ เทรนด์สมัยนี้นี่ rulebook กับ quest book นะครับ หรือว่าอย่าง Guardian's Chronicle เราใช้คำว่า Scenario Booklet นะครับ เทรนด์นี้กำลังมาแรงมากนะครับ คือแยก Rulebook กับ Adventure Book หรือว่า Quest Book เนี่ยเอาเป็น 2 เล่ม ครับ ก็จะมีการกำหนดนะครับ ว่าเราจะต้อง set up map ยังไงนะครับ วางโทเค็นที่ไหนอย่างไร เนื้อเรื่อง เดินเนื้อเรื่องยังไง ประมาณนี้นะครับ พิมพ์สีสีทั้งหมด นะครับ ต่อมาเป็นตัวโทเค็นครับ เป็นโทเค็นของเกมนี้นะครับ เป็น Punch Board มี 2 แผ่นด้วยกันนะครับ ก็คงจะไม่ได้ใช้ โทเค็นเยอะนัก อันนี้น่าจะเป็นตัวละคร เป็นโทเค็นตัวละครที่ เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนะครับ ก็ไม่ได้มีเป็นมินิ เท่าที่ทราบตรงนี้จะเป็น Wound Token ครับ ก็ใช้เป็นลักษณะ ภาษาการ์ตูนนะครับ Crank Bam อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ด้านหลัง โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัว game board นั่นเองนะครับ เป็น map tile หน้าตาก็จะออกเป็นคล้ายกับ ฐานทัพ ลับอะไรประมาณนั้นนะครับ พยายามจะหลบ ไฟนะครับไม่ให้มันสะท้อนมาก ก็โชว์ให้ดูคร่าวๆกันประมาณนี้แล้วกัน นะครับ อันนี้สวยให้ดูนิดนึง นะครับ โอเคผ่านไปสำหรับ map tile ต่อมาก็จะเป็นมินิ ต้องชี้แจงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมได้รับ Guardian's Chronicle มาเนี่ยในกล่องมี ชีตใบนี้ส่งมาด้วยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ายังมีของที่เขาจะต้องส่งมาเพิ่มเติมนะครับยังมาไม่ครบตอนนี้ส่งมาแค่ ตัว core box เท่านั้นซึ่ง เท่าที่เห็นเนี่ย จาก wave ที่ 2 กับ wave ที่ 3 ก็คือ shipment ต่อไปนะครับ ที่จะส่งตามมาเนี่ยจะมีอยู่2ส่วนที่เขียนว่า improve miniature นะครับ แล้วก็ replacement improve คือส่วนที่เขา ปรับปรุงแล้วนะครับส่วนที่เขาพัฒนาให้มันดีขึ้นแล้วนะครับ replacement แปลว่าเปลี่ยนนะครับก็คือเขาจะเปลี่ยน มินิเหล่านี้ให้เราทั้งหมดนะครับอันนี้ผมตามจากข่าวบน Kickstarter ด้วยก็เลยทราบนะครับ ให้ดูตัวอย่างมินินิดนึงนะครับอันนี้เป็น robot ของฝั่งตัวร้ายนะครับซึ่งคือถ้าเทียบแล้วตัวค่อนข้างเล็กแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เอียงคือมันเบี้ยวมันเอียงมากเลยครับ คือวัสดุมันไม่ได้มาตรฐาน ก็ ทาง ผู้ผลิตเองก็ไม่ได้ทิ้งนะครับก็ไม่ได้ทิ้งก็เลยชี้แจงมาว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเหล่านี้ให้หมดเพราะฉะนั้นFinal Product หรือว่าตัวที่จะขายตาม retail นะครับขายตามร้าน คุณภาพจะดีกว่านี้นะครับแล้วก็เท่าที่ทราบขนาดจะใหญ่กว่านี้น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็น 28 มิลลิเมตรนะครับแต่ว่าตัวที่เขาปรับปรุงใหม่จะเป็น 35 มิลลิเมตรคือตัวจะใหญ่ขึ้นแล้วก็รายละเอียดน่าจะดีกว่านี้นะครับก็ต้องชี้แจงไว้ก่อน ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเรารอมาค่อนข้างนานนะครับกำหนดส่งจริงๆตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้ว นะครับก็เลื่อนมา1ปีเต็มเลยทีเดียวเนื่องจากปัญหาของตัวมินิพวกนี้นะครับ ก็ยังดีนะครับที่ค่าย iello ไม่ได้ทิ้งลูกค้านะครับก็ยัง ใส่ใจแล้วก็ อาจจะต้องถึงขั้นควักเนื้อเลยทีเดียวเพราะว่ามินิพวกนี้ก็ไม่ได้ราคาถูกนะครับการที่ <coughs> ให้ชุดแรกมาแล้วยังจะต้อง ทำใหม่นะครับ จะต้อง สร้างแม่พิมพ์ใหม่อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ผลิตขึ้นมาใหม่ อีกชุดหนึ่งเพื่อให้กับ backer นะครับที่เข้าไป สนับสนุนโปรเจกต์นี้ไว้ ถุงต่อไปนะครับ ถุงที่เผอิญพูดผ่านมานะครับ พวกนี้เป็น robot หมดเลยนะครับ3ถุงแรก แต่ถุงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นถุงของ บอสนะครับ ตัวร้ายแล้วก็ ฝ่ายของฮีโร่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะโชว์ทุกตัว เอาเริ่มจากตัวร้ายก่อนนะครับ ตัวร้ายเท่าที่ทราบ 3 ตัวนี้ชื่อ Kinoshi Sister นะครับ เป็นลักษณะเป็นรองบอส ก็อย่างที่บอกครับ ตอนนี้ก็ไม่คาดหวังอะไรมากครับ รายละเอียดก็ได้เท่าที่เห็นนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตัวที่จะส่งมาทดแทนใหม่น่าจะดีกว่านี้ นะครับ แล้วก็จะมี ไม่บอกว่าคือใครแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ spoil ในเรื่องสู้ซื้อมาแล้วมาดูเองดีกว่า นะครับ ตัวนี้ ไม่ spoil ก็ spoil นิดนึงแล้วกัน ก็คือตัวนี้เป็นร่างกายพันธุ์ของเธอนะครับ บึกขึ้นมาเลยทีเดียว นะครับกลายพันธุ์จากคนนี้ครับ ตัวร้ายบอสนะครับดรซาคารอฟ ไปดูฝ่ายพระเอกกันดีกว่า นะครับมินิของตัวพระเอก core box เนี่ยจะมี 4 ตัวนะครับ กลุ่ม Liberty Patrol ก็จะมีพระเอกที่ ถ้าดูจากในรูปหรือถ้าลงสีแล้ว เจ้าว่าคล้ายก็ไม่ผิดนะครับ คล้ายกัปตันอเมริกานะครับ แต่ว่าก็ คงไม่ได้ก๊อปมานะครับ เพราะว่าทุกตัวเท่าที่ทราบ ออกแบบใหม่หมด เพียงแต่ว่าอาจจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับว่า มีแรงจูงใจหรือมีแรงบันดาลใจมาจากฮีโร่ที่ มีอยู่ในปัจจุบันแล้วบางตัว อันนี้ซูเปอร์โนวาชื่อซูเปอร์โนวาเป็นฮีโร่ตัวผู้หญิง อย่างที่บอกครับคือ มันงอมากเลยครับ มันเบนมากเลย แต่ว่าตัวที่จะมาใหม่น่าจะ ได้คุณภาพมากกว่านี้พอสมควร นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในฮีโร่นะครับ รายละเอียดก็ไม่ต้องพูดถึงครับ คือ ไม่โอเคเลย ก็เอามาเล่นไปพลางๆครับ ตัวนี้ Golden Boy นะครับ โอเค ก็โชว์มินิกันไปหมดแล้ว ต่อไป การ์ด deck นะครับ มีมาให้ 2 แพ็ค เดี๋ยวโชว์แพ็คหนึ่งแล้วกัน ก็เท่าที่ทราบรู้สึกว่าฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยเขาจะมี deck เป็นของตัวเองนะครับ แล้วเกมนี้จะค่อนข้างแปลกกว่าเกมอื่น คือเท่าที่ทราบเนี่ยฮีโร่ จะมีการ์ดอยู่ 1 ชุด โดยที่ 1 ชุดเนี้ย จะได้ขึ้นไปถือบนมือตั้งแต่แรกเลยนะครับ ทุกใบ แล้วก็ ใช้จนกว่าจะหมด เมื่อหมดแล้วถึงจะนำกอง discard pile ทั้งหมดขึ้นมาถือใหม่ นะครับ ไม่ใช่จั่ว random อันนี้ ตัวอย่างนะครับเป็นการ์ดของSergeant Freedom นะครับ ตัวนี้คือพระเอก นะครับ ประมาณนี้ ก็ การ์ด artwork จะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ คือเป็นการ์ด work ของ Sergeant Freedom ทั้งหมด Sergeant Freedom อยู่ข้างหลัง อันนี้ Golden Boy ประมาณนี้นะครับ ก็ ต้องบอกนิดนึงก่อนว่าตัวเกม จริงๆแล้วเนี่ยการ์ดจะมีอยู่แค่ทั้งหมดแค่ 10 ใบเท่านั้นนะครับ แต่ว่า จากโปรเจกต์ Kickstarter เนี่ยที่ได้รับความนิยมค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ ได้เสียงตอบรับดี ก็เลยทำการ์ดเพิ่มขึ้นมาให้ 2 ใบ นะครับ ทั้งหมดคือ 4 นะครับ แต่ว่าเป็น Rookie Version หรือว่าเป็น พูดง่ายๆว่าเป็น career เริ่มต้นของตัวละครตัวนั้นๆนะครับ เพิ่มขึ้นมา 2 ใบนะครับ ก็คืออาจจะยังไม่เก่งมาก ถ้าเทียบจาก ลองดูนะครับ อย่างตัวนี้-1 บวก1บวก1บวก1ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นการ์ดทั่วๆไปก็อาจจะมีบวก 3 มี บวกที่มากขึ้นนะครับ อะไรประมาณนั้น แล้วก็จะมีเวอร์ชันที่เป็น เขาเรียกว่าเป็น เวอร์ชันที่ Expert นะครับ คือเก่งแล้ว ครับประมาณนี้ เพิ่มขึ้นมาอีก 2 ใบ total ทั้งหมดจะเป็น 4 ถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องเนี่ย อ๋อ ด้านหลังมีบอกครับแหมไม่ทันได้ดู นี่ Sergeant Freedom นะครับ Rookie Card จะมี 2 ใบครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันปกติ แล้วก็จะเป็น Expert เป็น Veteran อีก 2 ใบ นะครับ ประมาณนี้ ก็อันนี้เป็น Sergeant Freedom ก็ ต่อไปก็จะเป็น Golden Boy นะครับ Golden Boy ก็เหมือนกัน ด้านหลังก็จะ start ที่ Rookie นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเวอร์ชันปกติที่เราใช้เล่นกัน คือเท่าที่ทราบถ้าเล่นเนื้อเรื่องเนี่ย ก็คือ เราจะได้ Rookie มาเริ่มก่อนนะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชันปกติ แล้วก็เป็นเวอร์ชันVeteran นะครับ ก็คือตัว ที่ Expert แล้วนะครับ ก็ถ้าคนที่ชื่นชอบธีมซูเปอร์ฮีโร่น่าจะชอบนะครับ มีการ์ด อะไรก็ไม่รู้มาให้หนึ่งใบ แต่ละคนจะมีเหมือนเนื้อเรื่องเล็กๆเหมือน comic เล็กๆ คนละหนึ่งใบหมดเลยนะครับอันนี้ซูเปอร์โนวา ครับก็จะเป็น artwork ก็จะเป็นของตัวละครตัวนั้นๆทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็จะเป็น Expert ละ ครับ แต่ละใบก็จะมีชื่อนะครับ มี เทคนิคอ๋อคนนี้ชื่ออดัมสเปลครับ เป็นนักเวทอดัมสเปล ก็จะมีตอน Rookie เช่นกันครับ Rookie แล้วก็จะมีช่วง ตัวนี้ผม เล็งไว้เลย ผมอยากเล่นตัวนี้มาก <laughs> เป็นคนชอบนักเวท นะครับ ก็ ดูท่าจะมีประโยชน์กับทีมพอสมควร แต่ละตัวก็คงจะมีประโยชน์แตกต่างกันไปนะครับ Adam Spell นี่ยืนอยู่ข้างหลัง สองใบนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร อ๋อน่าจะเป็นอีกแพ็คหนึ่ง ไหนๆก็แกะแล้ว ให้ดูเลยดีกว่า แต่เดี๋ยวแพ็คที่2จะไปเร็วๆนะครับ เพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างนานแล้ว แกะไม่ออกครับ งั้นข้ามไปแล้วกัน ขออภัย ส่วนต่อไปจะเป็นเต่าครับ ให้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะครับ สีขาวกับสีแดงยังไม่แน่ใจว่าต่างกันยังไง แต่ว่าสีส้มเนี่ยรูปทรงต่างกัน นะครับ คงต้องไปอ่าน rulebook อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ให้มาค่อนข้างเยอะทีเดียวถือว่า เยอะมากนะครับสำหรับ Board Game เกมหนึ่งให้เต่ามาทั้งหมดเกือบ น่าจะ 16 ลูกได้มั้งครับ เยอะทีเดียว ต่อไปจะเป็น ID card ครับ ก็อย่างที่บอก เท่าที่ทราบก็คืออย่างที่บอกว่ามีการทำ Rookie version เดี๋ยวให้ดูนะครับ Rookie version นะครับ แล้วก็มี normal version แล้วก็จะมี veteran หรือว่าเป็น expert ก็ Rookie กับ expert ก็จะ ต่างกันนะครับ artwork ก็จะต่างกัน แล้วความสามารถก็ต่างกันด้วยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ ตัวนี้คือ Surgeon Freedom นะครับ แล้วก็จะมี Supernova อันนี้ไม่แน่ใจว่ามุกหรืออะไรนะครับ คือ เหมือนกับว่าชีจะควบคุมไฟได้แล้ว อันนี้ไม่แน่ใจว่าผายลมหรือเปล่า ติดตลกหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็จะมี Golden Boy นะครับ เป็น Rookie แล้วก็เป็น ตัว Expert ตัวนี้ก็เป็น normal version ที่เราใช้ กับเกมทั่วๆไปครับ Adam Spell แน่นอนแล้วก็จะเป็นบอสครับ Dr. Zakharov ซึ่ง มีหน้าเดียวนะครับ Allison นี่ก็เป็นบอสอีกคนหนึ่ง นี่เป็น Sister 3คนครับ Kinoshi Sister 3คนที่ให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับกับมินิแล้วก็ที่เหลือจะเป็น Android หมดเลย นะครับเป็นตัว robot นะครับที่ดร. Zakharov สร้างขึ้น ครับผ่านไปสำหรับ ID card สุดท้ายเป็น feature ที่ ไม่ได้มีผลอะไรกับเกมนะครับ แต่ว่าก็ ผมว่าก็น่ารักดี คือทำออกมาแล้วก็ขำๆGuardian's Chronicle เนี่ยจริงๆแล้ว เป็น ชื่อของหนังสือพิมพ์นะครับ ไม่ใช่ชื่อ ของทีมหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น เมื่อเราเล่น quest ไปแล้วเนี่ย ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จนะครับ หรือว่าเราทำภารกิจ ผิดพลาดนะครับ ฝ่ายที่เล่นเป็นดร. Zakharov ชนะ เขาจะได้ลงพาดหัวข่าวครับ ซึ่งก็จะเริ่มจาก ตัวนี้เป็นพาดหัวข่าวด้านบน แล้วก็คือเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อต่อต่อกันนะครับ ประมาณนี้ ก็จะมีด้านหน้าด้านหลัง ก็คือฝ่ายใดชนะก็จะได้พาดหัวข่าวไปประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าตัวละครแต่ละตัวทำภารกิจของตนเองสำเร็จ ก็จะได้ลงพาดหัวข่าวเหมือนกันแต่จะเป็นช่องเล็กหน่อย อย่างนี้ก็จะเป็น Supernova Adam Spell นะครับ Golden Boy แล้วก็ Sergeant Freedom แต่ถ้าพลาดมาก็จะมาเป็นหน้านี้แทน นะครับ เช่นตัวนี้บอกว่า Sergeant Freedom Save No One ก็คือ Sergeant Freedom เนี่ยช่วยเหลือใครไม่ได้เลยครับพลาด Golden Boy is he dumb คือ <laughs> เป็นประมาณว่า Golden Boy นี่จริงๆ แล้วเขา ใช้คำว่าไม่ฉลาดแล้วกันไม่ฉลาดหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นฟีเจอร์ที่น่ารักน่ารักที่เหลือก็จะเป็นโฆษณาจริง ๆ นะครับ ก็ประมาณนั้น อย่างนี้นะครับเป็นต้น อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า Liberty Plateau ตัวฝ่ายฮีโร่ชนะก็จะได้ลงหัวข่าวใหญ่แบบนี้ ครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ จะบอกว่า Dr. Skarov still on the run ก็คือยังหนีได้อยู่อะไรประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นฟีเจอร์เล็กๆที่ดูแล้วก็ โอเคนะที่เขาให้มา แสดงว่าภาคต่อนี่คงต้อง headline พวกนี้คงต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Unboxing นะครับ Guardian's Chronicle ต้องชี้แจงก่อนครับว่าเกมนี้ตอนนี้ยังไม่มีวางตลาดนะครับ เพราะว่าตัวเกมเองก็ยังไม่100%เลยนะครับ คิดว่าน่าจะ วางตลาดจริงๆกำหนดการคือปีนี้ แต่คิดว่าเท่าที่ทราบน่าจะเป็นประมาณปีหน้านะครับ แล้วก็หลังจากนี้ทุกอย่างคงจะลงตัว แล้วก็คงจะวางตลาดตัว expansion ต่อๆไปนะครับ คือถ้าเท่าที่ดูจากกำหนดการคร่าวๆ wave ที่ 2 กับ wave ที่ 3 เนี่ย จะส่งมาช่วง quarter ที่ 4 ก็คือช่วงนี้แหละครับ ช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ แล้วก็ wave สุดท้ายที่จะส่งทุกอย่างมาจนครบเนี่ยก็คือเป็น first quarter หรือว่าเป็นช่วง 3 เดือนแรกของปีหน้านะครับ ก็ ยังไงวันนี้Let's Look Episode 3 Guardian's Chronicle ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่เทปต่อไป สวัสดีครับ